Avengers คือกลุ่มซูเปอร์ฮีโร่ที่รวมตัวกันเพื่อปกป้องโลก แล้วทีม Thunderbolts ล่ะ คืออะไร พวกเขาก็คือฮีโร่ตัวจริง หรือเป็นแค่วายร้ายที่มารับงานพิเศษเฉยๆ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเส้นทางสุดเจ๋งของทีม Thunderbolts จากต้นฉบับคอมิกที่มีจุดเริ่มต้นแบบวายร้ายปลอมตัวเป็นฮีโร่ ไปจนถึงเวอร์ชันหนังที่กำลังจะเข้าฉายในจักรวาล MCU จุดกำเนิด Thunderbolts ย้อนกลับไปในปี 1997 Marvel Comics ได้เปิดตัวทีมใหม่ที่ชื่อว่า Thunderbolts ในคอมิก The Incredible Hulk เล่มที่ 449 ก่อนจะได้มีคอมิกเป็นของตัวเองในเดือนมิถุนายนในปีเดียวกัน แต่มันไม่ได้เป็นแค่ทีมใหม่ธรรมดานะครับ ทีม Thunderbolts เปิดตัวในช่วงที่ Avengers และ Fantastic Four หายตัวไปจากโลก หลังจากเหตุการณ์ Onslaught Saga ทำให้โลกขาดแคลนซูเปอร์ฮีโร่ แต่แล้วกลุ่มฮีโร่หน้าใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาใช้ชื่อว่า Thunderbolt และแสดงตัวว่าเป็นผู้กอบกู้สันติภาพ แต่ในตอนจบของเล่มแรก มีหักมุมสุดช็อก Thunderbolt คือเหล่าวายร้าย Master of Evil ที่เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชุด และสวมบทบาทเป็นฮีโร่ โดยหัวหน้าทีมก็คือบารอนซีโม ที่ใช้ชื่อปลอมว่า Citizen V เป้าหมายจริงๆของเขาคือ ล้างสมองประชาชนให้เชื่อใจ ก่อนจะเข้าสู่การหักหลังครั้งใหญ่
I can't wait to see the look on Captain
จากการหลอกลวงสู่การเปลี่ยนแปลง
He realizes
แม้จะเริ่มจากการโกหก แต่เรื่องราวของ Thunderbolt กลับไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่การหลอกลวงนะครับ เพราะเมื่อเวลาผ่านไปสมาชิกบางคนเริ่มอินกับการเป็นฮีโร่จริงๆ อย่างเช่น Songbird อดีตวายร้าย Screaming Mimi ที่เริ่มมีการพัฒนาการเป็นผู้นำ Max One อดีต Beetle ที่พยายามไถ่บาปของตน Atlas ที่เริ่มรู้สึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำ เหล่านี้คือคนที่อยากเปลี่ยนแปลงจากวายร้ายกลายเป็นฮีโร่จริงๆ ซึ่งกลายเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจที่สุดของ Thunderbolt ทีมของอดีตวายร้ายที่พยายามพิสูจน์ว่าตัวเองสามารถเป็นคนดีได้ Thunderbolt รุ่นต่อๆมา Thunderbolt ไม่ได้มีเพียงแค่เวอร์ชันเดียว แต่มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิก เปลี่ยนแปลงผู้นำอยู่ตลอด เช่น ในยุค Civil War ผู้นำก็คือ Norman Osborn หลังเหตุการณ์ Civil War ในคอมิก รัฐบาลสหรัฐต้องการทีมที่ควบคุมได้ Norman Osborn หรือ Green Goblin ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้นำ Thunderbolt กลุ่มนี้ดูคล้าย Suicide Squad ของ DC ใช้วายร้ายที่ควบคุมได้มาทำภารกิจ สมาชิกได้แก่ Bullseye Moonstone Venom เป็นต้น ทีม Dark Avenger ในภาคต่อ Osborn สร้างทีมใหม่ที่ชื่อว่า Dark Avenger ซึ่งเป็น Thunderbolt เวอร์ชันใหม่ ใช้วิธีเดียวกันคือปลอมตัวเป็นฮีโร่ เช่น Bullseye เท่ากับ Hawkeye Venom เท่ากับ Spider-Man Moonstone เท่ากับ Miss Marvel Thunderbolt จึงกลายเป็นภาพสะท้อนด้านมืดของทีม Avenger และ Thunderbolt ที่เข้าฉายใน MCU ล่ะ จะเหมือนต้นฉบับหรือเปล่า และจะเป็นการรวมตัวของตัวละครหลายตัวจาก MCU ที่มีอดีตเทาๆ เช่น Bucky Barnes หรือ Winter Soldier ปรากฏตัวครั้งแรกในกัปตันอเมริกา The First Avenger ถูกไฮด้าจับไปล้างสมอง จนกลายเป็นสุดยอดนักฆ่า ฆ่าคนไปมากมายโดยไม่รู้ตัว รวมถึงพ่อแม่ของโทนี่ สตาร์ก หลังจากได้รับการปลดล็อกจิตใจในวากันดา เขาพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ในช่วงเวลาของ The Falcon and the Winter Soldier แต่ยังถูกหลายคนมองด้วยสายตาที่ไม่ไว้วางใจ บักกี้คือภาพสะท้อนของคนที่พยายามชดใช้สิ่งที่ตัวเองเคยเป็น
Where's the fight?
จอห์น วอลเกอร์ หรือ US Agent เปิดตัวครั้งแรกในซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier อดีตวีรบุรุษสงคราม ผู้ได้รับมอบหมายให้เป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ แต่อุดมการณ์ต่างจากสตีฟ โรเจอร์โดยสิ้นเชิง หลังจากฆ่าศัตรูกลางที่สาธารณะโดยใช้โล่ของแคป จึงได้ถูกปลดออกจากตำแหน่ง ในช่วงตอนจบของซีรีส์ วาเลนติน่าได้เข้ามาพบ และให้โอกาสใหม่ในชื่อ US Agent
Now this is more like
จอห์ นเป็นตัวแทนของชาวอเมริกันแนวชาตินิยมสุดขั้วที่ไม่กลัวการใช้กำลัง เป็นสายบู๊หัวร้อนที่เต็มไปด้วยแผลในใจ เยเลนา เบโลวา ปรากฏตัวครั้งแรกใน Black Widow และกลายเป็นดาวเด่นใน Hawkeye เธอเป็นน้องสาวบุญธรรมของนาตาชา โรมานอฟ เคยเป็นหนึ่งใน Black Widow ที่ถูกควบคุมจิตใจจนถูกปลดปล่อยด้วยเซรุ่ม ใน Hawkeye เธอตั้งใจจะสังหารคลินต์ บาร์ตัน เพราะเข้าใจผิดว่าเขาเป็นต้นเหตุการณ์ตายของนาตาชา หลังจากรู้ความจริง เธอเริ่มตั้งคำถามกับเป้าหมายของตัวเอง เยเลนาคือคนที่เดินอยู่กึ่งกลางระหว่างความแค้นและความรัก เธออาจไม่ได้เป็นฮีโร่ในแบบที่นาตาชาเป็น แต่เธอคือผู้สืบทอดตัวจริง
Buttons and hack computers.
เรดการ์เดียน
I don't
เขาคือพ่อบุญธรรมของนาตาชาและเยเลนา เป็นอดีต super soldier ของโซเวียต คู่แข่งโดยตรงของกัปตันอเมริกา บุคลิกบ้าพลัง ชอบอวดเก่ง แต่มีใจรักครอบครัวเต็มเปี่ยม มีอดีตเกี่ยวข้องกับสายลับ เคยถูกคุมขังไว้เป็นเวลานาน อเล็กซี่คือสายลับรุ่นเก่าที่ยังคงติดอยู่ในอดีต และอาจกลายเป็นคู่กัดกับ US Agent ได้อย่างน่า สนใจ
This is the last time that we
Ghost เปิดตัวใน Ant-Man and the Wasp ร่างกายของเธอมีอาการไม่คงตัวจากอุบัติเหตุในอดีต ทำให้เธอมีความสามารถเฟสผ่านวัตถุได้ เป้าหมายเดิมคือการหาวิธีรักษาชีวิต โดยที่ไม่ได้อยากเป็นวายร้ายตั้งแต่ต้น หลังจากเหตุการณ์ใน Ant-Man 2 เธอได้หายตัวไป ไม่ได้ปรากฏตัวใน Avengers Endgame Ghost เป็นตัวแทนของคนที่โดนระบบทำร้ายมากกว่าจะเป็นคนเลวโดยเจตนา Taskmaster ตัวร้ายหลักจากเรื่อง Black Widow เดิมทีเป็นลูกสาวของนายพลเดรคอฟ ที่นาตาชาเคยพยายามจะฆ่า แต่รอดชีวิตมาได้ด้วยร่างกายกึ่งไซบอร์ก ถูกควบคุมจิตใจจนกลายเป็น Taskmaster มีความสามารถเลียนแบบการต่อสู้ของทุกคนที่เธอเห็น หลังจากจบ Black Widow ก็ได้รับการปลดปล่อยจากการควบคุม แอนโทเนียคืออีกหนึ่งเหยื่อของรัฐบาล เธอเป็นทั้งอาวุธและเหยื่อในเวลาเดียวกัน วาเลนติน่า อเลกา เดฟอนเทน หรือผู้ควบคุมเกม เปิดตัวครั้งแรกในช่วงท้ายของ The Falcon and the Winter Soldier มีตำแหน่งใหญ่ในรัฐบาล เป็นสายลับระดับสูง และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการจัดตั้งทีม Thunderbolt ท่าทีอันลึกลับ เย็นชา แต่ชัดเจนว่าเธอมองทุกคนเป็นหมากในเกม วาเลนติน่าอาจเป็นนิกฟิวรี่เวอร์ชันด้านมืด ผู้ใช้ประโยชน์จากคนที่ไม่มีที่มาที่ไปให้มาทำงานกับรัฐบาล โดยมีเป้าหมายซ่อนเร้นที่ยังไม่เปิดเผย ดูเหมือนว่าภารกิจของ Thunderbolts เวอร์ชันหนังจะคล้ายกับ comic New Osborn คือเป็นทีมที่รัฐบาลใช้จัดการภารกิจที่ซูเปอร์ฮีโร่หลักไม่อยากแตะต้อง Thunderbolts คือการตั้งคำถามว่าวายร้ายสามารถเปลี่ยนเป็นคนดีได้ไหม แล้วใน comic หลายเวอร์ชันพวกเขาก็พิสูจน์ให้ เห็นแล้วว่าไม่ใช่ทุกคนที่เกิด
Go away.
มาเป็นฮีโร่
So you can either live with it forever,
แต่บางคนก็เลือกที่จะเป็นฮีโร่ได้เมื่อเวลามาถึง และคุณล่ะ คิดว่าหนัง Thunderbolts เวอร์ชัน MCU จะออก
or you can do something about it.
มาแนวไหน จะเป็นทีมที่เปลี่ยนใจจากวายร้ายเหมือนใน comic หรือเป็นแค่กลุ่มทหารรับจ้างเน้นแอคชั่นมันๆเหมือนหนังหลายๆเรื่อง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ